สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้มากล่าวเรื่องของสายฟรีเพิ่งเริ่มเล่นนะครับเหมาะกับสายฟรีที่เริ่มเล่นว่าจะกล่าวเรื่องของการได้อีเวนต์ของรางวัลพื้นฐาน ของรางวัลพื้นฐานคือของรางวัลที่ไม่เกี่ยวข้องกับ การจัดอันดับเนี่ย เวลาอีเวนต์ใหญ่ๆมาผมเรียกอีเวนต์ใหญ่นะเพราะว่าเป็นอีเวนต์ที่ได้ของรางวัลพื้นฐานและก็ของรางวัลจัดอันดับ ของรางวัลจัดอันดับระดับโลกของรางวัลจัดอันดับระดับ ภูมิภาคนะครับซึ่งระดับโลกเนี่ยก็จะเป็นปืนสีทอง ที่เป็นขั้นสีแดงนะครับก็เรียกว่าปืนขั้นสูงสุดแล้วแต่ว่าเขาจะมีของรางวัลประเภทไหนมาให้เรานะครับ มันจะบอกอยู่ว่าได้อะไรนะครับเป็นปืนสีซึ่งปกติสายฟรีจะไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเปิดกล่องหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่เติมตังในช่วงกิจกรรมอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้เลยนะครับ แต่คราวนี้มาว่ากันเรื่องของรางวัลของสายฟรี เริ่มต้นคือคนที่เป็นสายฟรีแต่เล่นมานานแล้วอันนี้อาจจะไม่สำคัญนะครับแต่ว่าคนที่เป็นสายฟรีเริ่มต้นเนี่ยเวลาอีเวนต์พวกนี้มาเนี่ยมันจะมี ของรางวัลพื้นฐานนะครับของรางวัลพื้นฐานโดยทั่วไปจะลงถึงยี่สิบห้าครั้งก็ได้หมด นี่ผมเหลือยี่สิบสี่ครั้งนะครับ ของรางวัลพื้นฐานอันสองอันสุดท้ายคือเป็นปืนพลทหาร สีม่วงกับปืนติด เครื่องบินสีม่วงซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีปืนพิเศษไหมปืนพิเศษนี่คือไม่ใช่ปืนสีนะไม่ใช่ปืนสีเขียวสีฟ้าสีแดงที่เป็นปืนลวดลายนะไม่ใช่นะครับแต่มันมีปืนอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นปืนกลางๆสามารถหาได้จากอีเวนต์ไฮบริด แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะผมก็ เล่นผ่านแค่ สามสี่ ครั้งหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจความจำผมไม่ค่อยดีผมลืมอ่ะเอาง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะถ่ายคลิปไว้เป็นตัวแรกแล้วก็อาจจะถ่ายประมาณ สี่ห้า คลิปสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อที่จะได้เอาไว้ดูด้วยว่าให้มันได้อะไรวะลืมลืมลืมจริงๆครับคราวนี้ทำยังไงล่ะเวลามันมีอีเวนต์พวกนี้มาเนี่ย มันจะมีเวลาประมาณแปดสิบเอ็ด ถึงแปดสิบสองชั่วโมง โดยที่จะลงได้ทุกๆสามชั่วโมงถ้าโดยเฉลี่ยแล้วมันก็น่าจะลงได้ประมาณยี่สิบหกครั้งถึงยี่สิบเจ็ดครั้งขอตีไปยี่สิบหกครั้งทุกสามชั่วโมงถ้าลงอย่างต่อเนื่องมันก็จะได้ประมาณนั้นแต่ว่าพอเพื่อนบอกโหผมต้องลงทุกสามชั่วโมงเพื่อเล่นเนี่ยมันไม่ไหวนะ กลางคืนเที่ยงคืนบางคนนอนเร็วสามทุ่มนอนแล้วบางคนนอนดึกหน่อยก็ว่ากันไปแต่ให้เล่นทุกสามชั่วโมงเนี่ยเพื่อเล่นเนี่ยแม้ว่าในหนึ่งเกมเนี่ยมันจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรแต่ว่าถ้าในมุมมองของทุกสามชั่วโมงเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ คราวนี้วิธีมันก็มี <coughs> สำหรับคนที่ต้องการแค่ของรางวัลพื้นฐานโดยไม่สนว่าคะแนนเอาไปแข่งขันเพื่อลำดับเนี่ยครับก็เข้าลงแล้วก็ออกเลยมันก็ได้นะครับเช่นนี้เดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ สมมติว่ามันถึงเวลาเราอาจจะตั้งเวลากับเครื่องไว้พอเครื่องปลุกแล้วเข้ามาเลย เข้าเลยกดเข้าไป กดที่มุมขวาบนกดออก จบเลย สำเร็จแล้ว เห็นไหมครับว่าขึ้นมา ยี่สิบห้า ครั้งได้ quest หมดแล้วนะครับ นี่คือวิธีนะครับก็คือตั้งเวลาโทรศัพท์ไว้ สาม ชั่วโมงเข้ามา เพราะว่ามันจะเสียเวลาไม่ถึง สองสาม นาทีอะถ้าเครื่องมันเร็วหน่อยนะ ก็คือเปิดเกมปุ๊บเข้าไปแล้วเข้าปุ๊บออกปุ๊บปิดทำธุระต่อหรือนอนต่อได้สบาย คือเราไม่เครียดกับเรื่องคะแนนนะ เพราะว่าคะแนนเนี่ยมันเอาไว้แข่งขันกับ ลำดับเพื่อได้ปืน ถ้าเราไม่เครียดกับเรื่องคะแนน แล้วก็ไม่เครียดกับทรัพยากรที่จะได้ใน การสู้เนี่ยก็เอาแค่รางวัลพื้นฐาน ผมบอกว่ามันเหมาะสมกับสายฟรีเบื้องต้นที่เริ่มเล่นแล้วยังไม่มีของสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมาะสม แต่คนที่เป็นสายฟรีแต่เล่นมานานแล้วสักสี่ห้าเดือนหรือว่าปีหนึ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สนใจพวกนี้สักเท่าไหร่แล้ว ก็เหลือที่ความสนใจของเขา คราวนี้ไปดูกันของรางวัลมีอะไรบ้างผมไม่แน่ใจนะ ว่าไอ้สองชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันเป็นของระดับทั่วไปหรือว่าเป็นระดับดี แต่ว่ายังไงก็คุ้มสำหรับสายฟรีผมคิดว่าคุ้มนะครับ แล้วก็อีเวนต์พวกนี้มาบ่อยมากนะครับ อีเวนต์ที่ไม่สนใจเอาแค่ลงครบ ยี่สิบห้า ครั้งเนี่ยก็ได้ของรางวัลเนี่ยมีบ่อย นะครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาด อันนี้เป็น ปืนม่วง ของทหาร ถามว่ามีโอกาสได้ทองไหมมีนะครับมี แต่ยาก แต่ที่เห็นนี่ก็เป็นปืนเบสิกนะไม่ใช่ปืนพิเศษอะไรนะเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้สัก สามสี่ คลิปสำหรับอีเวนต์นี้เท่าที่จำได้เผื่อว่ามันจะโชคดีหรือว่าอาจจะหลงตาผมไปเพราะว่าของ กลางๆเนี่ยมันอาจจะเอ่อ เป็น ออกยากหรือว่าเปอร์เซ็นต์ออกยากนะครับไม่ใช่ของไม่ใช่ของพิเศษนะ อย่างเช่นไฮบริดก็จะมีพวกนี้นะครับไม่ใช่กล่องธรรมดาอย่างเงี้ยไฮบริด เนี่ยไฮบริดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าในเจ้าตัว อีเวนต์เนี่ย ที่ ยี่สิบห้า รอบเนี่ยมันจะมีพวกของพวกนี้หรือเปล่า หรือว่ามีแต่ว่าโอกาสออกน้อยหรือว่าไม่มีเลยอะไรเงี้ยแต่ว่านะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับสายฟรีเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยสำคัญก็ควรไว้ <laughs> เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ทอง หรือว่าโอกาสที่เราจะได้ปืนสีม่วงในเอามาใช้ได้ แก้ขัดไปก่อนก็มีเช่นพวกคูณหกสีม่วงแก้ขัดก็อาจจะได้นะครับ มันก็ช่วยแก้ขัดได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ในคลิปนี้เป็นตัวที่หนึ่งในคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยกล่าวถึงนะครับ เพราะว่า ผมจะถ่ายไว้ประมาณอีกห้าให้ให้มันครบสักห้าคลิปรวมกัน เพื่อจะได้รู้ว่าเออมันเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาถ่ายแล้วลืม ผมลืมจริงลืมเลยว่ามันมันได้อะไรมันงงอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันสับสนนะแต่ลืมไปเลยอ่ะ ความจำไม่ค่อยดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่อยากได้คลิปที่มีสาระและมีข้อมูลที่ดีๆและถูกใจแนะนำช่องอื่นนะครับ ถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องครับ ขอบคุณครับ